พบรักพริตตี้รุ่นลูกห่าง สามสิบสอง ปี เปิดโฉมหน้าภรรยาทองขาวภัทรโชคชัย เรียกได้ว่าเรื่องของความรักอายุไม่ใช่ปัญหา อย่างทองขาวภัทรโชคชัย หรือชัย คุ้นศรีรักษาที่คบแฟนสาวพริตตี้อายุห่างกัน สามสิบสอง ปี แต่รักลงล็อกเรียกว่าหวานกันจนหนุ่มๆหลายคนพากันอิจฉา ล่าสุดทั้งคู่ถ่ายแบบโฆษณาครีมทาผิวหน้าร่วมกัน เรียกว่าสาดความหวานใส่กันไม่ยั้งเลยทีเดียว ขณะที่ทั้งคู่เคยถึงเรื่องราวเส้นทางความรักว่า เจอกันผ่านโลกออนไลน์ ส่วนเรื่องอายุไม่เป็นอุปสรรคกับความรัก เพราะเราทั้งคู่เข้าใจกัน ด้านครอบครัวฝ่ายหญิงก็แฮปปี้ดี นอกจากนี้น้องมิวยังยืนยันว่าพี่ทองขาวแมนทั้งแท่งและไม่ได้เป็นเกย์อย่างที่มีข่าวลือออกมาแต่อย่างใด ล่าสุดในรายการทั้งคู่พูดถึงความรักอีกครั้งว่าที่คบกันตอนนี้ก็กินเวลา สี่ ปีแล้ว โดยช่วงแรกที่คบกันก็เป็นตัวของตัวเองกันมาตั้งแต่ต้น จึงไม่มีอะไรให้ต้องปรับตัวมากนัก ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ฟิตปังแบบนี้ พี่ทองขาวบอกว่ามาจากการออกกำลังกายเป็นประจำ และทานอาหารที่มีประโยชน์และครบทั้งห้าหมู่ สำหรับทองขาวภัทรโชคชัย เป็นนักแสดงชาวไทย เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองห้าศูนย์หก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นนักแสดงอิสระมากความสามารถ ก่อนที่ภายหลังจะได้เข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว ฝากผลงานการแสดงมากมาย ปัจจุบันยังรับงานแสดงทั้งบทดีบทร้าย และบทพ่อน้องมิว สวยใจแบบนี้ไม่แปลกที่พี่ทองขาวที่ตกหลุมรักไม่เปลี่ยนแปลง เรียกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่ถูกจับตามองมากคู่หนึ่งก่อนหน้านี้สำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ทองขาวภัทรโชคชัย และพริตตี้สาวสวยหน้าใสมิวกนกวรรณพุ่มพวง อายุ ยี่สิบสาม ปี เพราะหลายคนเลยพุ่งประเด็นไปที่อายุที่ห่างกันถึง สามสิบสอง ปี นั้นจะเป็นอุปสรรคความรักหรือไม่ บางก็สงสัยว่าที่คบกัน เพราะอยากสร้างกระแสหรืออยากดังหรือเปล่า จนเกิดกระแสวิจารณ์หนาหูเลยทีเดียว น้องมิวเผยว่าเจอกันใน เฟซบุ๊ก ค่ะ พี่ทองขาวมากดไลค์รูป เขามากดที สี่สิบถึงห้าสิบ ไลค์ เราก็เลยทักไปใน inbox ตอนแรกก็ไปส่องก่อนก็เลยเอ๊ะ ดารานี่หว่า ถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักแบบผ่านๆ แต่ที่บ้านเขาดูบ่อย เขาก็ทักมาคุยทั้งวันทั้งคืนค่ะ ตอนนั้นมิวทักไปก่อนว่าขอบคุณค่ะที่มากดไลค์ เพราะเห็นเขามากดไลค์เยอะก็เลยขอบคุณ ครั้งแรกที่เจอกันรู้สึกว่าพี่เขาหล่อ ตอนนั้นยังไม่แก่ขนาดนี้ มิวรู้สึกว่าที่เขาเข้ามาหาเราทุกอย่างเขาสอนเราหมดเลย สอนความคิด การวางตัว สอนสิ่งที่มันดีๆ ที่บ้านเราก็โอเคกับเขา รักเขา